สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสการ 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วนะครับไม่พลาดนะครับสนใจเชียร์บอลเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และซับสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด24ชั่วโมงเลยไม่พลาดนะครับเราจะไปที่ทีเด็ดแล้วครับบุนเดสลีกา2เยอรมนีแซนด์เฮาเซนเปิดบ้านพบดาร์มสตัดนะฮะเจ้าบ้านอยู่อันดับ12นะบนตารางคะแนนของบุนเดสลีกา2ส่วนดาร์มสตัดอันดับ1นะโอ้โหทีมเยือนปีนี้ฟอร์มดีนะ ราคาเปิดมาทีมเยือนต่อครึ่งลูกนะ6เกมหลังคู่นี้เจอกันมาครับดาร์มสตัดชนะ3แซนด์เฮาเซนชนะเกมเดียวเองทีมเยือนดีกว่านะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยแซนด์เฮาเซน10เกมหลังล่าสุดนี่มีแพ้ไป3เกมเสมอ2ชนะ5ฟอร์มดีอยู่นะบวกไป5เกมเสียไป3เปอร์เซ็นต์การบวกดูดีอยู่ ส่วนแซนด์เฮาเซนเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดมีชนะ3เสมอ4แพ้3โดยรวมก็บวกไป6เสียไป3เกมเปอร์เซ็นต์การบวกใช้ได้แล้วนะแซนด์เฮาเซนเชียร์ได้อยู่ มาดูดาวสตัดกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดไม่แพ้ใครเลยเสมอ3ชนะ7โอ้โหฟอร์มดีมากไม่แพ้ใครเลยนะ แล้วก็บวกไปถึง5เกมเสียเกม1โดนหาร2เปอร์เซ็นต์การบวกก็สูงนะครับเชียร์ได้เลยดาวสตัด อัตราการบวกดีฟอร์มดีเปอร์เซ็นต์บวกดีนะครับเกมเยือนสตัด10เกมหลังล่าสุดนี่เสมอ4นะไม่แพ้ใครเลยชนะถึง6เกมแล้วอัตราการบวกดีมากครับบวกไป6นะเสมอ1เสีย2เกมเท่านั้นนะเปอร์เซ็นต์การบวกสูงด้วย 70% คู่นี้เชียร์ทีมเยือนดีกว่าเปอร์เซ็นต์การบวกสูงกว่าฟอร์มดีกว่าแล้วก็เจอกันมาดีกว่าด้วยนะครับไปดูราคากัน ราคาเปิดมาครึ่งลูกได้เต็มถ้าอยู่ปป174นะคู่นี้อยู่ทีมเยือนเลยจัดครึ่งลูกได้เลยนะครับแล้วก็ปปสวยนะครับ2ราคานี้แบ่งเล่นก็ได้คิดว่าไม่พลาดทีมเยือนเก็บใช้ได้ครับ ส่วนคู่2อยู่ที่บุนเดสลีกา2เยอรมนีนะเป็นพาเดอร์บอร์เปิดบ้านพบฟอร์ตูน่าดุสเซนดอร์นะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับ5นะบนตารางคะแนนของบุนเดสลีกา2ส่วนทีมเยือนอันดับ6ถือว่าดับคะแนนใกล้เคียงนะเจ้าบ้านต่อปป ผลงานคู่นี้เจอกันมาแล้ว6เกมหลังล่าสุดนี่เป็นดุสเซนดอร์ฟชนะไป3นะพาเดอร์บอร์ชนะ2ดุสเซนดอร์ฟดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยพาเดอร์บอร์ฟอร์ม10เกมหลังล่าสุดนี่มีชนะ4เสมอ1นะเสมอ2แพ้4ทรงๆนะครับบวกไป4เกมแล้วก็เสียไป4เกม 50-50 อยู่อุ่นเครื่องเยอะอุ่นเครื่องไป8เกมอ่ะ10เกมหลังอ่ะ แล้วก็พาเดอร์บอร์ในบ้าน10เกมหลังล่าสุดมีชนะ3เสมอ2แพ้ไป5ฟอร์มในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บวก4แล้วก็เสียไป5เกมนะพาเดอร์บอร์ก็อัตราการบวก 40% นะ ประมาณนี้นะมาดูดุสเซนดอร์ฟทีมเยือนหน่อย10เกมหลังล่าสุดแพ้3เกมเท่านั้นนะครับชนะไป7เกมไม่ดูดีนะ แล้วก็บวกไป4เสีย4 50 50ส่วนดุสเซลดอร์ฟเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดนี่มีชนะ4เสมอ1แพ้ไป5เกมเยือนดู drop ลงนิดนึงก็บวกไป4เกมเสียไป6เกมเปอร์เซ็นต์การบวกเกมเยือน 40% ไง ไม่ขาดคู่นี้แม่งสูสีตัวเลขมันพอๆกันนะ ก็เจ้าบ้านต่อปปนะลองดีกว่าใครต่อให้ลองดีกว่านะไปดูราคากันเจ้าบ้านต่อปปได้เต็มนะลองได้ 1.87 ผมคิดว่าลุสนอฟแม่งยันได้ว่ะระดับคะแนนถือว่าใกล้เคียงกันด้วยนะสูสีมากๆนะครับมีโอกาสจบเสมอสูงเอาเป็นว่าคู่นี้จัดเสมอแล้วกันนะใครต่อให้ลองที่ดูเซนดอฟได้นะครับชอบตามกันได้โปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยไม่พลาดตามกันมาได้นะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ